จบเรื่องของคอนเทนต์ไปแล้วนะครับ คราวนี้มาถึงเรื่องของสื่อนะครับ การทำสื่อโฆษณานะ ซึ่งเราก็จะมาเริ่มที่สื่อที่เป็นพื้นฐานที่สุดนะครับ ก็คือสื่อที่เป็นรูปภาพโฆษณานะครับ ก่อนที่เราจะไปลุยดูว่าเฮ้ยมันมีเครื่องมือไหนครับที่จะมาช่วยให้เราทำสื่อรูปภาพโฆษณาเนี่ยได้ง่ายได้ดีขึ้นนะครับ มาทำความตกลงกันก่อนนิดนึงนะครับ อย่างแรกนะ ทุกๆบทที่เป็นเรื่องของสื่อ ซึ่งเดี๋ยวจะมีต่อไปอีก 2-3 บทต่อจากนี้นะครับ คลิปแรกเนี่ยคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ผม preview นะมาพูดคุยกัน preview กันก่อนนิดนึงนะครับ แต่ว่า ตัวคลิปที่สอนจริงๆจะอยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งผมจะแยกเป็นเคสไว้ให้นะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ คลิปนี้จะคลิปตัวหนึ่งก็จะสั้นๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะแยก use case ไว้ให้ด้านล่างนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือต้องบอกว่าถ้าใครเป็นคนที่ตาม AI เหมือนผมนะครับ เราจะเห็นคลิปเยอะมากเลยที่บอกโอ้ตอนนี้มี AI มาช่วยทำรูปโฆษณาได้ง่ายๆ รูปโฆษณาสินค้ารูป Product ได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็จะมาใช้ AI ตัวนั้นให้ดูนะครับก็ต้องบอกว่าผมเนี่ยไปไล่ใช้มาเกือบน่าจะเยอะมากๆแล้วอ่ะอาจจะไม่ได้ถึงกับทั้งหมดเพราะว่าหลังๆก็คือไม่ไปไล่ทำไม่ไปไล่ใช้แล้วสุดท้ายแล้วอาจจะมันไม่ได้ต่างกันมากนะครับสิ่งที่มันไม่ต่างกันเนี่ยแล้วมันเป็นปัญหาเนี่ยก็คือว่าไอ้เจ้า AI หรือว่า Martech Software อะไรต่างๆเนี่ยที่จะมาช่วยทำสื่อเนี่ยส่วนใหญ่แล้วครับมันไม่ work กับภาษาไทยมันยังไม่ work กับภาษาไทยนะต้องบอกว่าเนี่ยเป็นปัญหานะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับก็จะมีอย่างเช่น Microsoft Designer ถ้าใครเคยได้ยินนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวโอ้โหตัวแบบฉลาดเลยนะมาช่วยทำรูปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าพอไปใช้จริงๆแล้วพอใส่ text ภาษาไทยลงไปปรากฏว่าเจ๊งนะครับตัวหนังสือกระโดดกระโดดนะครับ คนที่เขาทำพวกคลิปสอนใช้ AI พวกนั้นนะครับคือเขาทำคลิปเพื่อทำคอนเทนต์แต่เราอ่ะกำลังจะทำสื่อเพื่อทำโฆษณาเรื่องโฆษณาไม่ใช่เรื่องแบบเล่นๆนะครับคือเราจ่ายเงินเราต้องการได้ revenue คืนมาเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราควรจะทำมากกว่านะครับเราก็จะไม่ไปวิ่งตาม AI นะเราจะเลือกใช้ tools ที่มันเฉพาะเจาะจงกับการทำโฆษณาซึ่ง ในอย่างที่มีการพูดถึงไปนะครับว่าเป็นการทำโฆษณาในประเทศไทยนะครับเฉพาะเจาะจงหมายความว่าอะไรนะครับหมายความว่ามันช่วยทำงานที่ต้องทำเนี่ยให้มันง่ายขึ้นนะครับก็คือถ้าเป็นสมัยก่อนอาจจะต้องใช้ซอฟต์แวร์อย่างเช่นพวก Adobe Photoshop ซึ่งมันทำได้อันนั้นมันแน่นอนมันเป็นแบบตัวท็อปของวงการใช่ป่ะแต่ว่า มือใหม่เนี่ยก็ต้องไปเรียนกันแบบเนิ่นนานอะไรเงี้ยนะครับก็ มันก็จะเสียเวลาใช่ไหมครับอย่างที่2คือต้นทุนมันต้องเหมาะสมด้วยนะครับ Photoshop หรือว่าไอ้พวกตัวท็อปเนี่ยนอกเหนือจากต้นทุนมันจะแพงแล้วก็นอกเหนือจากมันจะใช้เวลาในการเรียนรู้นานแล้วต้นทุนมันก็แพงใช่ไหม หรือว่าสมมติว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมี AI มีซอฟต์แวร์หลายๆตัวที่มันเก่งเฉพาะในเรื่องงานงานหนึ่งอย่างเช่นมันจะมีไม่ใช่อาจจะมีมันจะมี AI ที่ช่วยตัด background ของรูปให้ได้แบบอย่างเนียนกริบเลยนะแต่เช่นเคยครับพอเวลาเราจะเอามาใส่ text ภาษาไทยเป็นไงเจ๊งอีกอย่างเงี้ยนะครับ มี AI บางตัวที่โอ้โหช่วยให้เรา display สินค้า แล้วก็มีโมเดลเป็นเหมือนนางแบบด้วยอย่างเงี้ยนะครับ แต่พอจะใส่เทคเป็นไงครับ เปลี่ยนฟอนต์ไม่ได้เป็นฟอนต์ห่วยๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือเรื่องพวกนี้เราอาจจะต้องประเมิน โดยองค์รวมอะครับว่ามันทำได้ค่อนข้างจะครอบคลุมนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องไปกระโดดไปใช้หลาย ๆ ตัวมากมายนะครับเฉพาะเจาะจงไปเลยว่างานที่เราต้องการทำอะมันคืองานเราเอางานเราตั้งมันคืองานทำโฆษณา เราไปหาตัวที่มันครอบคลุมแล้ว อันนี้คือวิธีของผมนะ ทั้งนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าไอ้พวกเนี่ยพวก AI หรือพวกตัวอื่นๆอะนะครับมันพัฒนาขึ้นหรือมันมีตัวใหม่ที่มันเหมาะสมกับงานของเราคือการทำโฆษณาในประเทศไทยเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ เดี๋ยวจะมาเอา เข้ามาทำอัปเดตแล้วก็ทำวิดีโอเพิ่มเข้ามาให้นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับก็จะเริ่มจากแนะนำไปจากตัวที่มัน cover ก่อนนะครับ Tool ก็น่าจะดีที่สุดนะครับ ก็คือตัวนี้แหละครับ ผมไป test มาหมดแล้วนะครับ ก็คือตัวของ Canva เนี่ยนะครับ ถ้าใครใช้ Canva เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ อย่าเพิ่งบอกเอ้ยโอ้ก็มีแค่นี้เหรอ มีแค่ Canva คือผมอย่างที่บอกนะครับ ผมไปเล่นมาหมดแล้วนะครับ ตัวที่ครอบคลุมที่สุดใช้ง่าย แล้วก็ใช้กับประเทศไทยได้ ก็ยังคงเป็น Canva นะครับ ถ้าใครใช้โปรแล้วก็อาจจะสามารถข้ามตรงนี้ไปได้เลยนะครับ หรือว่าอาจจะดูเพราะผมก็ได้นะว่า ผมเอามาใช้ Canva ทำไมผมถึงบอกว่ามันดีที่สุด เท่าที่มีอยู่ในตอนนี้นะครับ ถ้าใครไม่เคยใช้นะครับ ก็อันนี้แหละครับคือ Canva นะ ซึ่ง subscription ถูกมากเดือนละประมาณ300 ประมาณ 300 เอ้ย ไม่ถึงด้วย 200 กว่าบาทปลายๆ300 ก็ต้องบอกว่า subscription เนี่ยถูกมากๆแล้วนะครับ แล้วก็ทำได้ cover โดยที่ไม่ต้องโยนไปหาแอปโน้นแอปนี้โยนไปโยนมาอย่างเงี้ยนะครับ สามารถทำรูปแล้วก็ใส่ text ลงไปได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำสื่อที่เป็นรูปภาพนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้ Canva ทำกันนะครับ Canva ก็จะมี free trial ด้วยนะ ถ้าใครไม่เคยใช้นะครับ ก็ไปsubscribe แล้วก็ เปิดแบบใช้ free trial ไปก่อนก็ได้ซึ่งมันจะฟรี 1 เดือนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วต่อไปมันก็จะ sub เก็บตังค์รายเดือนนะครับ ก็ไปสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้ามา แล้วก็จะเจอหน้าประมาณหน้านี้ครับ หน้า workspace ของมันนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเริ่มต้นทำสื่อวิธีแรกกันนะครับ